โอ้โหมันหลบแม่งหลบหลอกอะไร เปรตเปรต อย่าเคตัวเองทำไรอ่ะไอ้เทสโดนดิดูสภาพ นี่ไงตายไปเก้าตัวเอาคนก่อนคนก่อน โอ้ตายกูยิงกูยิงลาวิวสองทีตาย ฮู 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 หล่อเนี่ย skin สวยๆแบบนี้มันต้องอยู่กับคนหล่อๆแบบกูนี่แหละ อ่าสวัสดีทุกคนนะกับแดนเทพลองนะป่าทุกคนอยู่กับตลาดพี่พี่กับผมโอ้โหผมบอกเลยว่า skin นี้เปิดมาปีนี้ให้เป็น skin ที่สวยที่สุดในต้นปีและ skin ใหม่ ดูมังกรไม่ใช่มังกรมันคือตัวที่สิงโต เนี่ย โอ้โห เขาอมชมพูกันเลยทีเดียว skin ใหม่เทลไบนาดมาแล้ว Waiting Mid อ๋อ ต้องบอกเลยว่าราคานี่ค่อนข้างดูเดือดเลือดพล่านกันด้วยนะครับเพราะว่ามาใน การสุ่มนั่นเองระดับ Magical เนี่ย Magical เห็นไหม อันนี้มันสูงกว่า Miracle แน่นอนต้องไปสุ่มเอาในนี้นะครับเป็นกิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม <coughs> ติดคอแล้วน้ำลายลงคอเดินนี่คือไม่ใช่แหกตูดดูความอลังการงานสร้างเท่าหัว นะผมบอกเลยว่าเท่าหัว ไม่ใหญ่กว่าหัวอีกเอ้ยไม่ถึงแบบสิงโตนะตัวที่มาแล้วก็นี่รุ่นรับรางวัลใหญ่ในทุกๆการสุ่มเท่ากับว่าถ้าเราเก็บของครบเราก็จะได้ เลยเกิดเราดวงดีเราก็จะ ได้เลยเล่นกิจกรรมฟรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็หมายความว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เติมและดวงดีอาจจะเปิดทีเดียวได้เลยอะไรอย่างนี้ถ้าได้เครื่องรางก็สามารถแลกของทัศายได้เราไม่อยากได้นะเอามารีเปิดได้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีจึงถือว่าปราณีกันอยู่สำหรับใครที่กลัวว่ามันจะแตกเกินไปนะอันนี้อันนี้ไม่เกินแน่นอนเดี๋ยวหาเพลงเปิดเพลงก่อนมันเปิดในคอมไม่ได้ไอ้เหี้ยเปิดในคอมแล้วคอมกูกระตุกอ่ะสองร้อยห้าสิบเก้าคูปอง เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออมาแล้วว่ะแรกง่ายว่ะทำไมมาง่ายขนาดนี้อ่ะไปอีกอันหนึ่งเลยดีกว่า เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะนักเรียนเฮ้ย นี่เขาดวงดีขนาดนี้เลยเหรอวะไม่ใช่ว่ากดห้าครั้งแล้วได้เลยนะฮาเลยนะเว้ยกูเนี่ยโคตรลูกรัก จี เอ็ม ว้ากดเอฟเฟกต์เองเลยเฮ้ยเฮ้ยเอามาอีกแล้วว่ะเฮ้ยดูดิ เอาไปกันต่อเลยครับยังไม่เจ๊งนะเราคิดกันไปอีกว่ามันได้ยากโอ้โหเปิดโคตรยากเลยว่าไอ้รถกว่าจะได้แม่งโดนไปห้าหกพันคูปองเลยโอ้ยโคตรยากเลยควายไปต่อเลยพวกเรา เอ้ยมาแล้ว ไอสัตว์มึงหลอกกูนี่หว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าได้แล้วได้ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว ไม่ได้ ได้เอาแล้วมันเริ่มแล้ววะเฮ้ยมันเริ่มเอาจริงแล้วมันไม่ได้ถ้าเมื่อกี้มันได้มันได้แล้วมันจะบอกว่าได้อันนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไงบอกแล้วมึงอย่าท้าทาย อำนาจ จี เอ็ม ไอ้นนท์ถ้าดูจะแม่โกดิมขอให้ได้ด้วยเถิดนะอย่าเกินงบกันเลยอย่าได้แพงกว่าชาวบ้านชาวนาเขา ไป โอ้โหหลุดอีก เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาสี่อันแล้วมาสี่อันแล้วอันเดียวขาดอันเดียว อันมาแล้ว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 มาเฮียอะไรล่ะ เดี๋ยวให้มาสุ่มเล่นๆ กดไปเลย ปั๊บอ้าวแม่มึงหลุดอีกแล้วไอ้เฮียเฮ้ยชิบหาย เฮ้ย อะไรกันนะครับรับแล้วนี่ไงโอ้โคตรง่าย easy ไอ้เหี้ย easy โอ้โห โคตรจะง่าย แต่ว่าได้แหละมันได้ตั้งนานแล้วอ่ะกูได้ตั้งนานแล้วเหรอฮะมันได้ตั้งนานแล้วพี่ตอนหลุดกดทำไมอ้าวไอ้สันกูได้ตั้งนานเหรอ รวยอีกแล้วรวยแต่เกิดตอนแรกเรามีแปดพันก็ถ้าเราไม่กดรอบนั้นก็แค่สี่พันก็ไม่แพง ไม่แพงก็เหี้ย ไมติเคิลไทยตูเลนโดนแน่ตูเลนมึงเป็นผงอย่าหาว่านนสอน นี่ดูหูเหี้ยเอ้าที่กูเป็นมังกรเอ้ยกูอยู่ในตัวมังกรนี่ว่า อ๋อ เราไม่ได้ขี่นะลอยเอาเนี่ยเออเนี่ยของจริงต้องลอยเว้ยขาวอมชมพูยิงแรงตายห่าแล้วเฮ้ยเล่นนี่เล่นนี่ข้างบนอ่ะกูมาละ เอาดิ เอามีหน้ามีหน้าต้องแตกแล้วนี่ไงหนึ่งตัวขอบคุณมาก โอเคว้าวหมดถอยถอยพอพอพอเอาดักเอาดักแล้วมาเต้นบ่ตรงละลงปงลงปงละไปเล่นล่างเลยเล่นล่างเลยกูมานี่แล้วอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เร็ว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  โอ้โหมันหลบ ไม่ต้องหลบหรอกยังไงก็ตาย อะไรวะไม่มาแหวบทำไมไม่มาเลยวะดูกูยิงหน่อยดิมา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 เป็นเกม ไหวเหรอ ตีเลยแล้วกันไป เอวโป่งมึงไปตายเลยเดี๋ยวก็เกิดหรอกให้มันเกิดหน่อยก็ได้นะโอ้ โว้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 เรียบร้อยแตกสามตัว โดนเทลระดับภูมิภาคเข้าไปเป็นไงล่ะนี่ขนาดแค่ภูมิภาคนะเนี่ยพลังสกินใหม่ มันแรง จัดจัด เอาหน่อยดิไปไปตรงนั้นนะเอาหน่อยดิในป่าในป่านั่นแหละ มันอยู่ในป่าเลย ดึงมาหน่อยสักตวงไป เอาสามป้อมเลยนะ โอ้ยมันไม่ออกมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดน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  เกือบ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  โอ้โหเกือบตาย อุ้ย ออนสล็อต ได้สี่แล้วได้สี่แล้ว <coughs> แล้วก็ไม่ต้องแอกหรอก โดนหนักเลยอะ อ่ะเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวขึ้นข้างใหญ่ อืม เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้เว้ยไม่ใช่แบบไอทอนนะไอทอนยิงโคตรเบาอะ ไอทอนนะยิงเบากันของแม่งเต็มแล้วยิงยิงสองพันคือแบบอะไร เปลี่ยนเปลี่ยน อ้าโอ้ ตาย เอาโดนอีกแล้วเบาะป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 ะตะโลอีกโอ้ ตูเรนไม่เล่นเลย ตูเรนแม่งไม่เล่นเลยไอ้โดนโดนโดนโอ้โหไม่กูไม่ยิงนี่วะ <coughs> ตาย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  โอ้โหโอ้โห เก่งเกินอุ้ย เฮียเกือบตาย เฮ้ยเอลซูมึงตัวเดียวแล้วเอลซูเอลซูตัวเดียวแล้วเอลซูเริ่มแอกแล้ว เฮียยิงไม่เข้าแล้วว่ะซูมนี่ซูมโดนตายโอ้โหชักว่าวเฮ้ยตัวเลนนี้ตัวเลนนี้ เย็ดเคตัวเลนทำไรอ่ะไอ้เทศาสตร์ ต้องเอาสิงโตกัดคอเดี๋ยวรอรอรอสามสิบวิ แอกจังวะ โดนปะเนี่ย อัดยิงให้ เฮียโดนขัด อุ้ยแรงว่ะ โดนอะไรวะ กูโดนเหี้ยอะไรวะ มึงก็ไม่ยอมแพ้นะไอ้ทีมนั้นนะ จะสู้หน้าดูเลย ล้างล้างล้างเออ โอเค โอ้โหก็สู้มือจัด สามนัดตาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พอแล้วมั้งเฮียฆ่ามันทรมานมาขนาดเนี้ยทรมานเหลือเกินอ่ะเออ เก่งเกินโดนดิดูสภาพ นี่ไงตายไปเก้าตัว legendary ขอสักยี่สิบตัวได้ไหม เอาคนก่อนเอาคนก่อน โอ้ตายกูยิงกูยิงลาวิวสองทีตาย โอ้ โอ้ โอ้โหยังแม่งรอดจัด เกือบไปมึงอะ ยังมายืนวาร์ปอีกยืนวาร์ปอีกเหรอเฮ้ยกูจบเลยดีกว่า จบเถอะจบเถอะ เป็นไง มันก็ต้องเอมอยู่แล้วแหละมึงเก่งขนาดเนี้ยฮะ ไอ้หลอบผ่า ขาว อืม อู้มุมนี้ดีมุมนี้ดีมาก อืมบิน